คลิปนี้เราก็คงอยู่ต่อกับเรื่องนาย ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ งั้นมาต่อกันกับตุ๊กตาผู้พิทักษ์ทั้ง 9 ตอนจบกันเลยครับ
โลกของเราได้แตกดับแล้ว แต่ชีวิตยังต้องเดินต่อไป
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store 5 ตื่นขึ้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม เขาเป็นตัวละครเดียวในกลุ่มที่เหลือตาเพียงข้างเดียว อีกทั้งยังปรากฏตัวทั้งเวอร์ชั่นปี 2005 และปี 2009 โดยในหนังสั้นเขาคล้ายกับว่าเป็นที่ปรึกษาให้แก่ก้าวและเป็นตัวละครที่ใช้เพื่อแสดงให้เห็นว่า The Cat Beast นั้นอันตรายแค่ไหน ในเวอร์ชั่นปี 2009 5 เป็นวิศวกรตาเดียวที่มีท่าทีเป็นคนใจดีและชอบช่วยเหลือแนะแนวหมายเลข 9 เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มักจะสร้างสรรค์เครื่องมือและอาวุธขึ้น ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเขามีบทบาทคือการเป็นผู้สนับสนุนเป็นหลักครับ อีกทั้งยังเป็นผู้ที่คอยปฐมพยาบาลอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามตัวเขามีข้อบกพร่องอยู่คือความขี้อายและใจง่าย แล้วคนที่เขาสนิทที่สุดก็คือหมายเลข 2 ครับ โดยทั้งคู่จะคอยช่วยเหลือกันและกัน ให้คำปรึกษาในการซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ดังนั้นสิ่งประดิษฐ์แรกที่คาดว่าพวกเขาสร้างร่วมกัน คือกล้องส่องทางไกลที่เห็นบนหอคอยสังเกตการณ์นั่นเอง ส่วนรูปร่างของ5ที่เด่นคือดวงตาที่เหลือเพียงข้างเดียว ซึ่งทั้งสองเวอร์ชันนั้นก็เหมือนกันเลยครับ แล้วในเวอร์ชันปี 2009 ได้เปิดเผยว่า5มีดวงตาทั้งสองข้างมาก่อน แต่เขาต้องสูญเสียมันไปข้างหนึ่งจากระเบิดแก๊สทำให้เขาล้มลงและกระแทกพื้นด้วยตาข้างซ้าย นอกจากนี้ในส่วนต้นฉบับรูปร่างของ5ในหนังสั้นก็เคยถูกเขียนมาให้มีซิปตรงลำตัวแทนที่จะเป็นกระดุมครับ แล้วในเรื่องคุณผู้ชมจะได้เห็นเขาชอบสะพายเป้เวลาออกไปไหนมาไหน ซึ่งตัวพัสดุของมันเนี่ยมันทำมาจากไพ่ยิปซีกับปลอกมือที่ยึดด้วยเชือกหรือลวดถักผ่านกระดุม นอกจากนี้อาวุธคู่กายของเขาก็เจ๋งไม่เบาครับ มันเป็นหน้าไม้จิ๋วที่ทำมาจากสปริงและเศษเหล็กที่มีเข็มเป็นกระสุน ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าอุปกรณ์เจ๋งๆทั้งหมดเขาได้ทำขึ้นมาเอง และต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเขาครับ ผลงานแต่ละชิ้นล้วนมีชีวิตเป็นของตัวเอง เช่นหมายเลข 2 เขายุ่งอยู่กับการซ่อมแซมเครื่องมือในห้องแลบของฉัน โดยเขาใช้เวลาไปทั้งวันในการซ่อมแซมเลน และประดิษฐ์กล้องส่องทางไกล มันเป็นความรู้สึกที่ประหลาด ราวกับว่ากำลังมองเห็นตัวเองในร่างตัวน้อยๆ ซึ่งในการสร้างหุ่นตัวใหม่แต่ละครั้ง มักจะช่วยให้ฉันออกแบบและแก้ไขปรับแต่งตัวต่อไปได้อย่างละเอียดมากขึ้น มันจึงนำมาสู่เขา หมายเลข 5 เขาได้เกิดวันนี้ ฉันคิดว่า5จะผลิตัวออกจากมือของฉันเหมือนคนอื่นๆ แต่เขาไม่ทำ เขากลับมองมาที่ฉันด้วยความไว้วางใจ และรอให้ฉันค่อยๆวางเขาลงท่ามกลางอุปกรณ์ต่างๆในห้องทดลอง ในขณะที่พี่น้องของเขานั้นเริ่มอยากจะสำรวจสภาพแวดล้อมตามลำพัง แต่สำหรับ5เขารอให้ฉันชี้ทางให้แก่เขา เขาได้แสดงความเชื่อใจแด่ฉัน และ5ก็เป็นผู้สร้างที่บริสุทธิ์ที่สุดที่ฉันเคยมีมาจนถึงปัจจุบันนี้ 6 เกิดวันที่ 28 สิงหาคม เขามีความเป็นศิลปินสูงพร้อมกับเป็นนักพยากรณ์ 6 เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากที่สุดในกลุ่ม แต่ไม่ค่อยจะพูด โดยส่วนใหญ่เขาชอบที่จะแสดงความคิดของตัวเองผ่านการวาดภาพ ออกมาในรูปแบบศิลปะสุดแปลกประหลาด มันยังเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดอีกว่าเขามองโลกแตกต่างจากคนอื่นๆในกลุ่ม มากกว่านั้นเขาก็มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่ตัวคนเดียว ซึ่งมันทำให้เขามีความพิเศษ และมันก็คือนิมิตเกี่ยวกับอดีตและอนาคตของพวกจักรกลและพวกพ้อง ดังนั้นเขาจึงจะวาดสิ่งที่เขาเห็นในความฝัน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องรางของขลัง และสัญลักษณ์อักษร3ตัวบนอุปกรณ์แบบนี้ แล้วภาพวาดของเขาก็จะเป็นจิ๊กซอว์หลักที่จะแก้ไขปัญหาสำคัญส่วนใหญ่ของเรื่องทั้งหมด แล้วไอ้ต้นกำเนิดของการมีนิมิตของ6มันอาจจะเริ่มมาจากสิ่งที่ถูกลบไปครับ มันเป็นฉากที่เกิดขึ้นในอุโมงค์ร้าง พวกเขาเข้าไปในนั้น หลังจากนั้นกุญแจของ6ก็ถูกดึงออกไป และ8เป็นคนที่ยึดมันไว้ได้ ก่อนที่จะโยนมันลงกับพื้น หมายเลข6รีบคว้ามัน และได้ทำนายเกี่ยวกับจักรกลเย็บผ้า โดยเขาได้บอกว่า2กำลังจะมา และนี่ก็อาจเป็นแนวคิดดั้งเดิมของ6ในการทำนายอนาคตครับ ในส่วนของรูปร่างของ6เป็นที่รู้ดีว่าแปลกตาจากคนอื่นๆ ทั้งตัวเล็กสุด บวกกับมีตัวเป็นสีเทากับขาว แล้วยังมีจุกเส้นด้ายที่มีสีเดิมคือสีขาวอมเทาอยู่บนหัว แต่มันปนเปื้อนด้วยหมึกจึงกลายเป็นสีดำครับ ส่วนดวงตาของเขานั้นก็แปลก มันไม่เท่ากัน โดยข้างหนึ่งโตกว่าอีกข้างหนึ่ง มันอาจเป็นการเน้นถึงสภาพจิตใจของ6หรืออาจหมายถึงความที่เขาเป็นเด็กพิเศษ6มักจะทำอะไรแปลกๆอยู่เสมอ อย่างการที่เขาสวมกุญแจเก่าปริศนาไว้รอบคอ ซึ่งความลับของไอ้กุญแจนี้ก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่ามันเอาไว้ไขกล่องดนตรีหรือกล่องเครื่องประดับของนักวิทยาศาสตร์ครับ นอกจากนี้รูปร่างดั้งเดิมของเขาเลยเนี่ย จะมีผมที่ยาวและใบหน้าผอมแห้งกว่าในเรื่องมาก ส่วนในตัวกุญแจก็กว้างกว่าและใหญ่กว่าอีกด้วย แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวของ6ครับ หมายเลข6ต้องบอกเลยว่าแปลก หลังจากการเกิดของหมายเลข5ฉันคิดว่าการสร้างพวกเขาจะแสดงให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องกับโลกรอบๆตัวของเขาโดยกำเนิด รวมไปถึงสถานที่ในโลกแห่งนี้ด้วย มันไม่ได้หมายความว่า6ไม่เข้าพวก แต่เขาแค่ไม่ปกติ 6ได้แสดงออกอย่างน่าอัศจรรย์ผ่านงานศิลปะของเขา การที่ร่างภาพเล็กๆแปลกๆเหล่านี้ มันแสดงถึงสิ่งที่เขาได้คิดขึ้นดีกว่าคำพูด มันจึงทำให้ฉันคิดว่าเขาเห็นโลกต่างไปจากคนอื่นๆ แล้วการมีสัมผัสแบบนี้มันทำให้เขาตัวคนเดียว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะชอบมัน บางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็ง่ายกว่า 6ได้เอาตัวตนของฉันไปมากกว่าคนอื่นๆ ดังนั้นฉันต้องการการนอนหลับ 7 เธอตื่นขึ้นเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม เธอเป็นเหมือนดั่งไฟ เธอคือคนดื้อรั้น รักอิสระและความท้าทาย แต่อีกมุมหนึ่งเธอก็มีความสงบและความมั่นใจในการต่อสู้ อีกทั้ง7ยังรู้สึกผิดหวังกับคนอื่นๆ ที่ไม่เต็มใจที่จะออกไปจากหนึ่งเพื่อมีชีวิตที่เป็นอิสระเหมือนกับเธอ และแน่นอนว่าเธอต้องเกลียดชังหนึ่งครับ โดยเฉพาะความเป็นเผด็จการและแนวคิดการเป็นผู้นำของเขา นอกจากนี้7ยังคอยเป็นผู้ปกป้องของ3และ4เป็นพิเศษ โดยเธอมีบทบาทเปรียบเสมือนมารดาของพวกเขา แล้วในต้นเรื่องตัวเธอนั้นมีท่าทีที่แข็งกระด้านมากครับ แต่เมื่อก้าวมาถึงเธอเริ่มมีความอ่อนไหวและอ่อนโยนมากขึ้น ซึ่งที่มันเป็นแบบนี้ก็มีการ confirm จากเชนเกอร์ละครับ ว่า9กับ7เป็นคู่กันอีกด้วย
ไม่นะ ได้โปรด เราทำไม่ได้ถ้าไม่มีนายนะ
ส่วนประกอบของตัว7ดูเหมือนจะทำมาจากผ้าลูกฟูกถักเป็นเส้นเล็กๆ ในสีผิวของเธอนั้นมีสีที่ซีดอ่อน เพราะมันมาจากการสัมผัสแสงแดดเป็นเวลานานในการออกสำรวจ แล้วรูปลักษณ์ของเธอก็ถูกสร้างมาให้มีความสูงและผอมกว่าพี่น้องคนอื่นๆ จึงทำให้เธอนั้นมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม อีกทั้งถูกออกแบบมาให้มีไหล่ที่โค้งอย่างเห็นได้ชัด โดยตัวเธอนั้นมักจะสวมหมวกกะโหลกนกอีกาที่มีขนนกติดไว้ด้านหลังของหมวก และมันก็มีไว้เพื่อปกปิดรอยแผลเป็นครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเธออาจจะได้แผลนี้ในตอนที่เธอค้นพบกะโหลกของนกในขณะที่ถูกแคทบิดจับขังในกรงที่โรงงาน ส่วนเกราะตรงแขนขวาของเธอนั้นก็ทำมาจากชิ้นส่วนของปืนเก่า พร้อมกับมีกระดุมติดไว้อีกด้วย ยิ่งกว่านั้นไออาวุธหลักของเธอเนี่ยมันก็เป็นตัวหอก damage สูงที่ทำมาจากเข็มนาฬิกากับใบมีดขนาดเล็ก มาดูความสัมพันธ์ระหว่างนักวิทย์กับ7กันต่อครับ ไม่ว่ามันจะหายากแค่ไหน ความสมดุลก็มีอยู่ทุกที่ในจักรวาลอันวุ่นวายของเรา มันอยู่ภายในธรรมชาติ ความรัก ศาสนา และวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดมีความแตกต่างในการสร้างความสมดุลให้กับกฎเกณฑ์ในโลกของเรา อีกทั้งยังเป็นบทเรียนที่ฉันได้เรียนรู้มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้กระทั่งในกำแพงเหล่านี้ ฉันก็กำลังเรียนรู้จากการสังเกตสิ่งมีชีวิตตัวน้อยของฉัน อย่างหนึ่งเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ แต่มีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับปัญหาความไว้วางใจ ตรงกันข้ามกับหมายเลข5เขาเต็มไปด้วยความไว้วางใจอันบริสุทธิ์ และนี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่าหรือแย่กว่า แต่มันเป็นเพียงการแสดงจุดอ่อนและจุดแข็งเท่านั้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สวยงาม โดยพวกเขาทั้งหมดนั้นไม่สมดุล จนกระทั่งบ่ายวันนี้ เธอทั้งสวย กล้าหาญ และมีความเป็นอิสระอย่างยิ่ง อีกทั้งเธอได้แสดงถึงความว่องไว ดุร้าย อย่างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่อาจคาดถึง นอกจากนี้สายตาเฉียบคมของเธอจะแสดงให้เห็นว่ามันมีค่ายิ่งในภารกิจของพวกพ้อง ดังนั้นเจ็ดกำลังทำให้ส่วนที่เหลือเป็นรูปเป็นร่าง แต่ในทางกลับกันเธอทำให้ฉันหมดเรี่ยวแรง หมายเลข 8 ได้ตื่นขึ้นเมื่อ 3 กันยายน เขามีความแตกต่างจากตัวอื่นๆ ทั้งรูปร่างและตำแหน่งของหมายเลข โดยมันกำกับอยู่ตรงบ่าของเขา หมายเลข 8 นี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์และเชื่อฟังง่ายอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งมันขัดกับลักษณะรูปร่างครับ โดยหน้าที่หลักๆของเขาจะคอยเป็นผู้รับใช้ และเป็นผู้ปกป้องหมายเลข 1 และสิ่งที่เด่นๆของตัวนี้มันก็มีดีตรงที่กล้ามเนื้อกับพละกำลังที่มีมากกว่าสมองครับ
แยกชิ้นส่วนเขา
แยกอะไรนะ
หรือพวกเขาจะแยกชิ้นส่วนออกมายึดของมันมาให้หมดไง
โอ้
ตัวของ8ดูเหมือนจะทำมาจากถุงเท้าเก่า เขาทั้งตัวใหญ่และดูเทอะทะมากกว่าตัวอื่นมาก อีกทั้งเขายังมีปากที่กว้างเหมือนกับลิง มีดวงตาที่เล็กเมื่อเทียบกับขนาดตัวกับมือที่ใหญ่โต แล้วตรงลำตัวของเขามีหัวเข็มขัดอยู่3หัวอีกด้วยครับ แต่มันเหลือเพียงแค่2ซึ่งมันอาจจะหายไปในตอนที่สู้กับแคทบีดก็เป็นไปได้ครับ โดยใน concept art ของหมายเลข 8 ตัวเขาไม่ได้ใหญ่เหมือนในเรื่องนะครับ เขามีหัวเป็นเหมือนตะเข็บธรรมดาที่ไม่ได้เย็บด้วยผ้า2ส่วน อีกทั้งมีแขนที่ผอมบางและหุ้มไปด้วยเกราะล้อมรอบตัว ซึ่งมันมีความเหมือนกับโลหะและกระดุม แล้วไอ้หมายเลขของเขาก็ไม่ได้อยู่ตรงบ่านะครับ แต่มันมาอยู่ตรงด้านหลังแทน ซึ่งมันได้แตกต่างจากสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นกันในเรื่อง นอกจากนี้ดีไซน์ตรงหัวของเขายังมีความคล้ายคลึงกับหัวของอูกี้วูกี้ในเรื่อง Nightmare Before Christmas เลยครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเขา ผู้ที่ปกป้องเราบางครั้งได้รับการชื่นชมน้อยที่สุด ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนี้ แม้แต่ฉันซึ่งโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วยังรู้สึกหวาดกลัวกับแปดเล็กน้อย ตัวเขานั้นใหญ่เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ทั้งหนาและเปี่ยมไปด้วยพลัง พร้อมกับกล้ามเนื้อที่ไม่เด่นชัดจนเกินไป ผู้คนต่างต้องการใครสักคนที่จะมาปกป้องเขาในโลกใบใหม่ และแปดก็เป็นผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขามแน่นอน ถ้าฉันไม่มีใครสักคนคอยเฝ้า ก็คงไม่ได้มาไกลถึงขนาดนี้ ตลอดค่ำคืนนั้นมืดมิดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันต้องขอบคุณทุกสายตาที่คอยเฝ้ามอง และได้รับการปกป้องจากกลุ่มกบฏ ฉันหวังเพียงว่าแปดจะสามารถปกป้องพี่น้องคนอื่นๆได้ เช่นเดียวกับกลุ่มกบฏที่คอยปกป้องฉันจากสงคราม แล้วในสงครามมันเลวร้ายแห่งนี้ ถึงแม้ว่าการรายงานข่าวกองระดับแนวหน้าจะถดถอยลง แต่ข่าวก็ยังคงมืดมนทุกครั้งเมื่อได้ยินเรื่องราวใหม่ๆ มวลประชาชาติได้ล่มสลายแล้ว และยังคงมีพวกเราอยู่อีกที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของเมือง ด้วยความรู้สึกเหมือนหนูที่กำลังรอการรมควัน เพราะฉะนั้นฉันจะปล่อยแปดในตอนรุ่งสางพร้อมกับความช่วยเหลือจากกลุ่มกบฏที่มีภารกิจของตัวเองในตอนเช้าตรู่ 9ได้ถูกปลุกขึ้นเมื่อวันที่ 9 กันยายน เขาเป็นตัวเอกของเรื่องครับ และเป็นตัวที่ตื่นเป็นคนสุดท้าย ซึ่งหมายเลข 9 เป็นตัวละครที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในบรรดาพวกพ้องของเขาอีกด้วย เขาเป็นเหมือนหัวใจของกลุ่ม ทั้งมีความจริงใจ มักจะคำนึงถึงผู้อื่นก่อนตัวเองเสมอ โดยเขาได้เกิดมาพร้อมกับความไร้เดียงสา แต่เขาเรียนรู้ที่จะเอาชนะข้อบกพร่องนี้อย่างรวดเร็ว ตัวของเขานั้นไม่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างตัวหนังปี 2005 กับฉบับโรงในปี 2009 ครับ และสิ่งที่โดดเด่นในตัวเขามีเพียงอย่างเดียวคือความอยากรู้อยากเห็น โดยในฉบับหนังสั้น ก้าวคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในกลุ่ม และเขาได้อาศัยสภาพแวดล้อมกับความเฉลียวฉลาดของตนเอง เพื่อช่วยให้เขาเอาชนะเจ้าแคทบีสพร้อมทั้งเป็นการล้างแค้นให้แก่พวกพ้องด้วย ในส่วนของรูปร่างของหมายเลข 9 ทำมาจากผ้ากระสอบสีน้ำตาล เขามีซิปสีทองด้านหน้าของลำตัว และมีหมายเลข 9 ประทับอยู่ด้านหลัง ซึ่งในตอนแรกนะครับ 9 ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีกล่องเสียง แต่อย่างไรก็ตามปัญหานี้ได้ถูกแก้ไขโดยหมายเลข 2 แล้วนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของเขาผ่านนักวิทยาศาสตร์ครับ ฉันโดดเดี่ยวอยู่กับเสียงที่ก้องอยู่ข้างในหู ข้างนอกมันช่างเงียบเหลือเกิน ร่างกายของฉันมันทั้งเย็นและเหนื่อยล้า สายตาค่อยๆพล่ามัว และฉันก็ไม่ได้ยินเสียงใครมา 2-3 วันแล้ว บางทีพวกเขาอาจจะเปลี่ยนเส้นทางหลังการโจมตีหรือเปล่า แต่ในเชิงนักปฏิบัตินิยม ฉันได้แต่เพียงสันนิษฐานผลลัพธ์ที่น่าเป็นไปได้ และทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วย โลกแห่งนี้เต็มไปด้วยสถานที่ที่สวยงาม อย่างไรก็ตามแต่ก็คู่ควรแก่การซ่อมแซม และสิ่งที่ฉันอยากทำที่สุดคือการมีส่วนร่วมในการแก้ไขมัน พวกเรานั้นมีศักยภาพและมีคำสัตย์อีกมากมาย แต่เราใช้มันอย่างสูญเปล่า ไม่ว่ามันจะคุ้มหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ก็คือของขวัญชิ้นใหม่ต่อโลกใบนี้ ฉันรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยว มันคงถึงเวลาแล้ว โลกของเรากำลังจะจบสิ้น แต่ชีวิตต้องได้ไปต่อเป็นยังไงกันบ้างครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตัวละครหมายเลข 5 ถึง 9 แล้วคุณผู้ชมชอบหมายเลขไหน ก็อย่าลืมมาบอกกันหน่อยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องwhatsatoonด้วย งั้นสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้า See you next time ครับ